ในวันนี้เราจะมาลุยกับ Gangplank Sejuani แต่ถ้าจะให้พูดจริงๆนะ มันก็คือ deck mono Bilgewater ที่ใส่ Sejuani สามตัว ไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองจัดให้ดู แทบจะเป็นแบบล้วนๆเลย mono แปลว่าหนึ่งแปลว่าเดียวไงโอเค เราขาดอีกหกใบหกใบนี้เป็นพื้นที่ของเฟลช็อต ซึ่งอ่า Sejuani แล้วก็ตัวจั่ว อันนี้เป็นการ์ดจั่วเติมมือ มันจะสามารถจั่ว Sejuani กับอ่า Gangplank แล้วก็ Riptide เล็กได้ ทีนี้มันจะมี text card อยู่ คือเอาตัวอันนี้ออกอะแล้วใส่เป็น Dreadway แทน แต่ว่าผมกำลังคิดอยู่ว่า deck นี้ไม่น่าจะเป็นถึงขนาดต้องใช้ Dreadway ตัวนี้น่าจะดีกว่า ไป จะเจอ deck อะไร deck นี้น่าจะเจอกับ aggro ยาก การ์ดเคลียร์ไม่มี แต่มันก็มี Make It Rain นะ What the fuck deck อะไรวะเนี่ย เจียน่าวายอย่างนั้นนะ พิวโทเวอร์กับ กับ กับ กับเดียน่านะ ได้เหรอ ได้เหรอวะ น่าจะได้แหละ หรือเปล่า มันได้จริงดิ คือ deck นี้เนี่ยจะอัพเวลไวมาก ถ้าเราได้พวก Monkey Idol ขึ้นมา เพราะมันสามารถที่จะทำ damage ได้ทั้งรอบที่เราไม่ได้โจมตี อ่า แล้วก็รอบที่เราได้โจมตี Make it rain ขอละอย่ามีแชมเปี้ยนลง ไม่ใช่ ไม่ใช่แชมเปี้ยน หมายถึง unit สวย <laughs> อลิกาแตง โอไฮโอ ไม่ปิดก็ได้ เปิดไว้ก็ได้ Mystic Shot the fuck เกี่ยวกาดจังอะ เราทักทายกันด้วย Mystic Shot อย่างนี้เลยเหรอ เกี่ยวกาดจริง คิดว่า meta นิ่งหรือยังตอนนี้ meta ไม่มีนิ่งหรอกครับ ดิ้นได้เรื่อยๆ อ่าเดเบลก เดกเบลก เขาเล่นอะไรวะเนี่ย งง มากๆ summon cost หนึ่งครับ spam board เฮ้ย ได้ challenge ด้วย อันเนี้ย บางคนสงสัยว่า เอ้ยทำไมมันได้ มันได้ challenge เพราะตัวเนี้ยมันต้องมีการ summon อ่าอะไรใช่ไหม เออ แต่เหมือนไอ้พวกเนี้ยมัน summon มาพร้อมกัน มันก็เลยได้ไปเฉยเลย เหมือนได้อันนี้ส่งไปอะ plunder ก่อนน่าจะดี คือจุดประสงค์เราต้องการติด plunder เยอะๆ แต่อีกฝั่งมันก็มีการ์ดยิงเยอะเหมือนกันอะ นั่นไงเห็นปะ เราจะเอาเวลช้ามากเลยอะกรณีเนี้ย เอาเวลช้า มาก เฮ้ย เราต้องการอัพเลเวลไวๆครับ แต่การ์ดที่ให้อัพเลเวลไม่มาเลย Monkey Idol ไง เป็นต้น
Mind and
จะสู้ได้ปะวะ deck นี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่า deck อะไร แต่ที่รู้คือ โดนมันยิงแบบ Mystic Shot ขึ้นมือสิบกว่าใบได้มั้งสเปซี่ ก็คุ้มดีนะสำหรับการ make it rain ตอนเนี้ย
And here's where I paint my constellation.
อืม เฮ้ยโปโลน่ารักอร่อยนักโปโลผมยังไม่ใช้อ่ะผมรอใช้ตอนอีกตอน
Chosen of the moon, we open our hearts to her gentle light.
โอเค ทำตัวเหมือนมี Make It Rain ใบเดียวครับ เดี๋ยวมันก็สั่งตี มันได้ Quick Attack กับ Challenge ยังไงก็ตี ไม่ตีก็ไม่น่าใช่แล้ว
I cannot turn
เออ ยังไงก็ตี อย่าฆ่าโปโลเรา อย่า อย่าฆ่าน้อง แต่น่าจะฆ่านะ ผมกำลังคิดว่าน่าจะฆ่า เขากำลังคิดอยู่ว่า เอ้ย ถ้าเราไม่ฆ่าไอ้โปโลตัวนี้เนี่ย เราจะโดนลากมากิน turn ต่อไป นั่นไงกูว่าแล้ว
Your heritage.
อย่าทำน้อง ไม่ยอม <laughs> อย่าทำน้อง เพลแคสเกต
Cloaked in silver light.
โอเค เสียดายอะ อย่าทำน้อง gangplank มาว่ะ Sejuani น่าสนใจครับ โอโมชิโร่มากๆ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอวายหรือเปล่า ถ้าเจอวายมานี่ก็งานหยาบเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร
You own what you take.
ถ้าเจอวายมาเราก็เอาเนี่ยลากมา เฉยๆ ตัวเดียวพอ หรือไม่ที่เหลือก็ตีให้หมดเลย ได้เหมือนกัน stun โอ้โห ตีก่อนไม่เอา plunder แล้ว น้อยก็ฆ่าทิ้งไปก่อน Elusive เขาเอา Elusive กับเอา stun มาหมดแล้วที่เขา invoke มา เดี๋ยวเราจะลงไฮกันแล้วเดี๋ยว turn ต่อไปลง Gangplank ไม่ใช่ turn ต่อไป step ต่อไปลง Gangplank ได้วันนั้นแล้วละ invoke turn ต่อไปเราต้อง open attack ครับ ไม่มีทางเลือก We need to open attack ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมา เขาใส่อะไรบ้างวะ Mystic Shot สามใบกับ Y สามใบอย่างเงี้ยหรอ
The enemies of day will fall.
Daybreak โอเค ตีให้หมดครับ ตีให้หมด แต่ทีเนี้ยเราจะลากไอเนี้ยด้วยอะไรดี ถ้าลากด้วยเซจูนี่ก็ได้ ก็จะตีทะลุก็คุ้มดี กันละกันกันว่าเพลรอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้างั้นเอาไปฝั่ง Gangplank ดีกว่าปะวะ แต่ถ้าฝั่ง Gangplank ก็คือโดนเพลทีเดียวก็ตาย เอานี้แล้วกันครับ ถังตีไม่ได้ครับ
Cannot sway me.
จะเอาไปโจ๊กตีก็ไม่ได้ immobile เอาไปบล็อกหรือเอาไปตีไม่ได้เลย ตี เหลือหกจอละหลามจบเกมชนะแล้วเนี่ย คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มือดี แต่เราก็ยังพอเล่นได้ อาจจะเป็นเพราะว่าบอร์ดเขาไม่มีครับ มันไม่มีตัวตั้งบอร์ด เราก็เลยชนะได้ นั่นแหละ ข้อเสียของ deck ประมาณที่แบบ อย่างเงี้ย คือถ้าคุณใส่การ์ด invoke เยอะๆ that mean you are มันจะหมายความว่าคุณจะไม่มีการ์ดที่แบบ สามารถตั้งบอร์ดได้ แข็งๆ คือสังเกตป่ะ ตัวที่ invoke แต่ละตัว มันค่อนข้างที่จะ อ่า ใช้คำว่ากระจอกก็ได้ stat มันกระจอกแต่ความสามารถมันเก่ง จอละหลาม ชนะแล้วครับ เหลือสองก็ได้ ยังไม่ชนะ ให้ตายเถอะ มันยิงอันนี้ก่อนอะดวงผมไม่ดีพอว่ะ ถ้ามันมายิงอันนี้ก่อนนะ แล้วถังระเบิดอะ เออ จะเหลือหนึ่ง แล้วเราก็ Make It Rain ตายเลย เสียดายนิดเดียวเอง เขาเอาสเปซี่ทิ้งอะไรไม่รู้อะสองสาม
Daylight
ตัวเงินตัวทองเหรอ
the skies.
โอเค เฮ้ยขาดแค่อ่าให้ตาย Yordle Grifter ก็ขโมยได้นี่หว่า เดี๋ยวลง Yordle Grifter ไปขโมยซุปเปอร์โนวา เจ็บสเปซี่สเกเชอร์
The hour is mine.
โอเค ผมชนะก่อนครับ Make It Rain ยิงตายก่อน เย้ จบ ง่ายๆ กลัวแค่พี่จะโดน Warning Shot สิบเจ็ดใบ เดี๋ยว เออ ใช่ คือมันมีการ์ดใบนี้ใช่ไหม <laughs> มันมีการ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้ Fill your hand with gem ใช่ป่ะ สักพักหนึ่งฝั่ง Bilgewater แม่งมี Fill your hand with warning shot โอเค โซเลวนะ Hello สวัสดีโซเลวนะ ฉันจะสู้ยังไงกับแกดี Yordle Grifter ผมว่ายังไงก็ได้ใช้ขโมยของเล่น เซจูนี่ มีตัวนี้ก็ดีครับ มีตัวนี้ก็ดี อย่างน้อยก็ plunder ได้รัวๆนะ ใน turn attack นะครับ
Don't mind the knife.
โอเค ผมจะเอาเสริมเพิ่มเติมนะครับไฮกัน
Get bloody, get paid.
เอา trade value <laughs>
Open wide. Sure.
yeah trade ฟรีจะจะอย่าบอกนะว่า fail fail cascade ใส่ด้วยเหรอ ใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้ โอเค ใส่ก็ได้ แต่มันไม่ค่อยคุ้มเพราะเขาไม่ได้จั่วครับ ไม่ค่อยคุ้มเพราะเขาไม่ได้จั่ว เฮ้ย
Success.
เขาจะตีแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ
Here.
ผ่าน มา วาตาชิโน turn attack กูก็เอาเหมือนเดิม เพลเปล่า เพลปุ๊บใช้ Daybreak ไม่ได้นะ <laughs> เออ ตายสักทีไอ้บ้า ให้มันได้อย่างนี้เลยครับ Solari Priestess ผมจะขโมยการ์ดเขามาเล่น อย่างนั้นเอา Warning Shot มาก่อน ขโมยการ์ดมาเล่น ปาบสวย Sunburst <laughs> อาลีกระแตงนะ ลงมาเลย เร็วน่ะของนายน่ะ
Dawn has arrived. With its light, the Solari
<laughs> level up ด้วย
bulwark against darkness!
สวัสดีเร็วน่ะ โอเค
Behold the sun's holy light.
จงโดนแสงอาทิตย์ที่เคารพฆ่าทิ้ง บัชชันวะ บัชชันแน่เลย มือดีอ่ะเขามือดีอ่ะครับ บัชชัน บัชชันอ่าบัชชัน single combat โอเค คุ้มอยู่ <laughs>
Last light.
bye bye นะเร็วนะ
My spirit shines.
เป็นไงล่ะ รสชาติของแสงอาทิตย์ที่บูชาอยู่ทุกวัน รสชาติมันเป็นยังไงเร็วๆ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 ผมทำไงดี คือถ้าเซจูอินี่เดี๋ยวนะ เซจูอินี่อ่ะได้อยู่ เอาทุบไอ้ตัวเนี้ย หรือทุบตัวนี้ก็ได้ ทุบตัวนี้ก็ได้มั้ง แต่ผมอยากให้เขาทำอะไรสักอย่างอะไม่รู้ว่า turn หกมีอะไร แต่ว่าถ้าเซจูนี่ทุบ turn หกเอ้ยมันมี Sunburst นี่หว่า แต่ก็ดีปะในการให้เขาเสีย Sunburst ไปเลยอะเราฟาดตัวนี้ปาบ
Bow to no one.
พลังแห่งเดชไม่ Sunburst แต่เราขโมย Sunburst เข้ามาแล้วใบหนึ่ง เขาก็ต้องเหลืออีกใบหนึ่งใน deck โอเค ไม่มี สบาย แต่ตัวนี้น่ารำคาญ เพราะว่ามันลด cost ตัวของการ์ด invoke เอานี้ค่านี่ เอานี้ค่านี่ trade value ด้วยผม <laughs> ผมว่าของจริง คนจริง trade value อ่ะ เออ เออ trade value จัดจัดก็เล่นคู่กับอะไรที่ไม่ใช่ฟิโอล่า ลูเซียนครับ หรือไม่ก็ทันเดน คนไต้หวันกด emote เก่งจัง เรามีจอละหลามเราสามารถเคลียร์ได้
Bless the faithful and fear the headache.
เฮ้ย Summon cost หนึ่ง ว้าว Invoke อีกแล้ว
I am more myself than ever.
คอสหกไม่น่ามีอะไร เก่งแพง ชีด Cosmic Inspiration เอาจริงดิ สวยอยู่อะ ใช้ได้เลย สวยจริง สวยจริง อันนี้ชมเลยสวยจริง สวยจริง Invoke เพิ่มอีก อ่า เป็นจังหวะที่เขาเหมาะกับการใช้ Cosmic Inspiration แบบสุดเลยอะ ถ้าเซจูเรา level up ผมว่าผมจะปล่อยไม่ให้ หมายถึงว่าจะไม่ให้เซจูได้ตาย ฮะ คนตีทั้งหมดไม่ใช่เหรอวะ อ๋อเขากลัวโดน trade ด้วยเซจู แต่คือผมไม่ trade อยู่แล้วอะ
Ooh, got some fight in ya.
ผมไม่ trade อยู่แล้วเว้ย <laughs> ผมไม่ trade ด้วยเซจูอยู่แล้ว ใครมันจะไป trade ด้วยเซจูว่าไปแล้ว
You'll never see it coming.
อืม
Behind ya.
ยังไงก็ได้ plunder ไม่ใช่ได้ เออ ยังไงก็ติด plunder ก็คือจอละหลามใช้ได้
Guilty will burn.
แต่ว่าเราจะโดนอะไรฆ่าเนี่ยเดี๋ยวประเด็น อืม กำลังจะ level up ครับ turn ต่อไป level up แล้ว ถ้า turn ต่อไป level up ก็สามารถที่จะแบบเบรกเขาได้รัวๆ เขาผ่านเหรอ ผ่านเราเราจอละหลามแน่เลยครับ แต่ผมว่าผมเจ้าเล่ห์กว่านั้นนะ <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> ก็ทำไมอ่ะ กูไม่ลงอ่ะ
Deliberate and ruthless.
<laughs> ก็ทำไมอ่ะครับ ก็ผมไม่ลงอ่ะครับ ของจริงผมอะ Warning shot level up
The Winter's Claw endures!
ยิง <laughs> ฟรีทั้งบอร์ด
Solari control all that her warmth touches.
ลิปทอยเล็กซ์ ตายไหมสักตัวหนึ่ง ตายสองตัว สวยอยู่ โดนนี่นี่สองลูก โดนนี่นี่สองลูก เอ้ยเฉลี่ยโดนได้สวยนะ นายนะคิดมากไปเองล่ะ ฉันไม่มีหรอกจอระราม <laughs> ไม่มีหรอกจอระรามเนี่ย single combat เหรอ เขาจะ single combat แล้วก็ไอตัวนี้จะตายผมต้องวัดดวงว่ะ โอเนไกชิมัสึ ปาบเย้ <laughs> ลิงไม่ขึ้นเลยใช่ครับลิงไม่ขึ้นเลยนะครับ ผมว่าผมก็ดวงห่วยอยู่นะคือลิงมันไม่ขึ้นเลยอะแต่อย่างน้อยก็มีใบนี้ขึ้นมาอย่างก็อัพเลเวลได้อยู่ละถ้ามีลิงขึ้นอ่ะมันจะอัพเวลตั้งแต่ประมาณ turn ห้าเลยจะไวมากประมาณ turn turn หกก็ได้อะ แต่ทำไมมันกดยอมแพ้ว่า การ์ดเขาน่าจะหมดมือก็จริงนะเขาสู้ไม่ได้เพราะว่าการ์ดเขาหมดมือแล้วใช่เขาก็เลยยอมแพ้ไป เซจูดี้ติดแค่ first time เขาก็คงคิดเหมือนกันว่าจะโดนแช่ มั้งผมก็ยังคิดเลย <laughs> โอเค aggro ผมเคยแพ้อะ ผมเคยเล่น deck เนี้ย ผมก็แพ้ แพ้เนี่ยแหละแพ้ deck นี้เนี่ยแหละ gangplank เอาออกดีไหม เล่นได้นะ แต่เหมือนไม่เหมาะเท่าไหร่เลย เล่นได้แต่เหมือนไม่เหมาะเท่าไหร่เอาออกก่อน พาเล่ ตาเราใช่ไหม เอา plunder ก่อนก็ได้ อืม deck นี้เป็น deck fearsome ครับเราต้องมีตัว attack สามไว้กัน ถ้าไม่มีตัว attack สามไว้กันเราจะลำบากมาก ยังไงก็ต้องเอาไอ้ตัวนี้เป็น attack สามไว้ก่อนเราลงตัวนี้ไปเล่นยาก
I pull the strings.
Summon Powder Monkey ถ้า plunder คือ Summon อีกตัว
Eyes up here.
ยังไงก็ติดแหละ plunder เราต้องปล่อยแมงมุมเข้าอ่ะ ฮะปล่อยเหรอโอเค อืม
Who's on top of the bounty board today?
ไม่รอดหรอกไอตัวนี้เนี่ย
Don't stand in my way.
โอเค ได้ plunder ครับ summon Monkey Business ได้ แล้ว turn ต่อไปมันก็จะได้ อ่า Powder Monkey อีกใบหนึ่ง นี่มันจะได้สองใบ คือ turn นี้ได้ตัวหนึ่งแล้วก็ turn หน้าได้อีกตัวหนึ่ง อืม turn หน้าได้อีกตัวหนึ่งเอามาบล็อก Sejuani ขึ้นไม่ดีเท่าไหร่เลย เล่นยาก ไม่ใช่เล่นยากเล่นไม่ได้ ผ่าน มีอะไรกัน มีตัว attack หนึ่งไหมถ้ามี attack หนึ่งเราพาเล่ทิ้งได้ สวยครับ Noxian Favor โอเค เฮ้ยเขาควรใส่ Nexus นะเนี่ยเขาไม่ควรใส่แบบเนี้ย เขาต้องตีนะไม่ตีเหรอโอเค
Time to get rich.
โดนเขา spam unit แน่เลยนั่นไง เหลืออีกเวลเดียว อัพ ไม่เป็นไร ว้าว ขอบคุณลาเต้ฟอเรส sub เดือนที่สิบสองแล้วนะขอบคุณมากอาริกาโตโกไซมัส อาริกาแตงสุดๆถ้าเราเอา gangplank ไปอาจจะโดนเอาถังลากไปตีอย่างนี้ดีกว่า ยิง อย่างน้อยเอออย่างน้อยก็ทำ damage ละ อืม เขาต้องตีทั้งหมดนะครับ คนนี้เป็น aggro ที่ เล่นกล้ากล้ากลัวกลัว กล้ากล้ากลัวกลัวไปหน่อยหนึ่ง Gangplank
Neither the flames nor the depths.
เราจะเอา Gangplank ไปตีเดี๋ยวนะนี่ไงพาเล่ อะโอเค ใช้พาเล่ครับ พาเล่จิมนี่แล้วก็ level up ชนะแล้วจบ เฮ้ยมันเจอกับ aggro ได้เฉยเลยอะน่าจะเป็นเพราะว่ามือผมด้วยมั้งครับ พาเล่สองใบมันมีประโยชน์เหมือนกันนะ
The taverns will sing our tale.
ใช้ได้หลายกรณีมาก เออว่า deck นี้ดูเจอได้ cover overall ดีนะครับก็เจอ aggro ได้เจอ midrange ได้เจอ control พอได้ดูดีนะดูดีนะ deck นี้เป็น deck ที่ดูดีมากเลยให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่เล่นแบบ Miss Fortune Sejuani เลยอะ แต่มันดูเล่นง่ายกว่านั้นอะมันเล่นง่ายกว่า Miss Fortune Sejuani เพราะว่า มันไม่ต้องแบบ พะวง เอออีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้เร็วเท่าด้วยแหละครับ บอร์ดมันไม่ได้แข็งมากแต่ว่าก็เล่นๆไปเรื่อยๆสกิดสกิดไปอะ